สวัสดีครับ ผมนอนนะครับ เปิดตัวครับ น้องใหม่แห่งวงการ YouTube ไทยครับ น้องเคนนะครับผม กลับมาแล้วกลับมาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราว่างมากเราก็เลยต้องหาถ่ายคลิป เพื่อที่จะกลับมาให้เพื่อนๆได้ดูคลิปกันนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก พอดีเห็นใน YouTube เขากินกันเยอะแยะแล้ว แต่พอดีช่วงที่เขารีวิวกันเนี่ย ผมบวชอยู่ ผมเลยไม่มีโอกาสที่จะสั่งไอ้สิ่งนี้มากิน แต่ว่าตอนนี้มันได้อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ นั่นคือตะเทน โอเค สิ่งแรกที่ผมอยากจะกินมากเลยนะครับ คือ Salmon ผมบอกเลย ผมอยากกินมากเลย เป็นสิ่งที่ผมโปรดปราน เราจะดูว่ามันจะเยอะขนาดไหน พอดีผมดูใน YouTube เนี่ยคือแบบเยอะมาก ป๊าบ เขาเคลมว่าเป็น Salmon จากนอร์เวย์ หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้จากไหนผมก็กิน ส่วนอันนี้ครับ อันนี้เป็นหอย โฮตาเตะ นี่ นี่เป็นไง เดี๋ยวให้ดม หอมไหม
ยังยังไม่ได้กินครับ
หน้าแดงๆแล้วเราอ่ะทำไมร้อนเงี้ย
ร้อน
เอาครับปื๊ด อันนี้ อือหือ อือหือ ส่วนตัวนี้เป็นกุ้งครับ กุ้งดองเกาหลี กุ้งดองเกาหลี เทปาด โอ้โหเฮ้ยเยอะว่ะ โหกี่ตัวเนี่ย นับคร่าวๆที่มีอยู่ในนี้ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบตัวนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง เอางี้ ผมขอลองก่อนมาเคน ผมขอลอง Salmon ดองโคเรียดอง ดูชิ้นนะครับ เดี๋ยว ส่วน เอ้ย เอ้ยมันยังไงเดี๋ยวก่อนจำเอ้ยเดี๋ยวก่อนเคนอันนี้ก่อนทีละอัน
โอ้ยายเตะ
เออโถ อันนี้แล้วกัน ไม่ได้เรื่องแล้วตะเกียบไม่ได้เรื่องแล้ว กูจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอชิมก่อน หืมมันจะมี มันจะมีความหวานแล้วก็หวานแล้วก็เค็มไม่ได้แซ่บเท่าไหร่ เพราะว่าต้องจิ้มกับน้ำจิ้มเป็นไงครับเราลอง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 นี่โอ้โหหั่นเป็นลูกเต๋าฮะ อ่า
นุ่มครับ
และรสรส
มัน
เป็นไง
หอมงา
เอออืมใช่ของงา
อืม
<coughs> รสชาติอ่ะ
แล้วก็ อธิบายไม่ถูกผมไม่เคยกิน
เออไม่เป็นไร
<laughs>
ค่อยๆกินไป ผมขอลองอีกชิ้นหนึ่งตอนเนี้ยผมจะ ผมจะกินกับข้าวแล้วผมจะจิ้มน้ำจิ้มด้วย อืม นี่นี่นี่อ่ะ อืม อืม น้ำจิ้มเนี่ยจะเผ็ดนำอันเนี้ยน้ำจิ้มก็ถือว่ากลางๆไม่ได้ว้าวอะไรมาก มาต่อไปเราไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับเราไปที่หอยโฮตาเตะ มา
นี่แหละ
ใช่
จะเหมือนแมงไอหอยเชอรี่บ้านเราป่ะ
ไม่ไม่เหมือนครับครับสายพันธุ์เขาดีกว่าครับ
โอ้
อ่าอ่ามาคนละชิ้นนี่นะครับอยากให้ดูใกล้จริงชิ้นมันใหญ่ชิ้นใหญ่อืมใหญ่จริง นะครับ กูจะเป่าทำไมวะ แม่งอย่างเย็นเลยเป่าทำไมอ้าวผมไม่จิ้มแล้วกัน เป็นไง
อันนี้
อันนี้
หอม
หอมอะไร
หอมกลิ่นหอยครับ
กินหอยเป็นไง กินหอยเป็นไง
<laughs> บอกไม่ถูก
ไอตัวโฮตาเตะเนี่ยมันมันจะมีความหนึบหนึบกรึบกรึบนะ
อ่ะ
ส่วนน้ำดองเนี่ยเหมือนกันค่อนข้างเค็มเค็มเค็มที่ชนิดที่ว่า
เค็ม
เค็มอ่ะ
อ่ะ
คือเค็มหวานใช่ไหม น้ำดองเหมือนกันผมขอไปที่กุ้งเลยเฮ้ยกุ้งนี้ให้มาเยอะมากนะดูเนี่ยครับ กุ้งเยอะจริง ถือว่าคุ้มกระป๋องละสองร้อยแปดสิบเก้าบาท นี่นะครับ ผมจะขอลองชิม กุ้งดอง โคเรียดอง มันจะหวานกว่าว่ะ น้ำอ่ะ กุ้งเนี่ยถือว่าค่อนข้างสด ประมาณนึงยังยังเด้งยังเด้งอยู่แต่ผมขอลองไหนๆผักซื้อมาแล้ว กินไหนดีวะผักอะไรดี อันนี้แล้วกันผักคอส มาเคนเอาไหนก่อนครับกินเลยครับ ผมขอเป็นอ่ะนี่แล้วกันอันนี้ นี่ แล้วก็ เออถ่ายใกล้ๆของกินอืม แล้วก็ โอ้โห หืม อืมอร่อย เอาข้าวตามเลย อืม
แล้วห่อเป็นเมี่ยงเลยนะครับ
อืม
ลงท้อง
แล้วก็ อืม เป็นไงครับ
มันต้องอีกชิ้นหนึ่งถึงจะรู้รสครับ
<laughs> หน่อยชิ้นใช่ไหมผมขอลองกุ้งแล้วกัน นี่ใส่ นี่เข้าไปด้วย ถือยำสาหร่าย ขออนุญาตนะฮะ ปับ ปับ นะครับโอ้โห อืม อืม เป็นไงครับ โคตรอร่อย อือหือ น้ำดองเนี่ยผมรู้สึกว่าเค็มกับหวานนะครับแล้วก็หอมงาส่วนตัว ตัวชิ้นน่ะชิ้นชิ้น Salmon ให้ใหญ่ใหญ่มากดู นี่ ไม่ได้ไก่กาลาเล่ใหญ่จริง หอยโตเตะก็ใหญ่ กุ้งก็ถือว่า ค้าไซส์กันไป รวมๆแล้วถือว่า สองร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย ผมว่าคุ้มเพราะว่า ให้ในปริมาณที่เยอะ เยอะมาก
ใช่
โอเคครับ <clears throat> เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ป้าน้าอามาลองกินด้วยกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันสั้นๆแล้วกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนอดเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ